ชบา พ่อล่ะ
คุณออกมาได้ยังไง พ่อก็อยู่ในงานไม่ใช่หรอ
ที่ผมถามผมหมายถึงพ่อคุณ พ่อได้ให้กำเนิดคุณน่ะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ฉันเคยบอกคุณไปแล้วไง ว่าพ่อฉันน่ะเสียไปตั้งนานแล้ว
มาถึงตอนนี้แล้วอ่ะ คุณยังกล้าจะโกหกอีกเหรอ
คุณมาที่นี่ทำไม กลับไปเลยนะ ฉันกำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว แล้วฉันขอละ อย่ามาหาฉันอีก
ก็ไม่ได้มีความหมายอย่างอื่น วันนี้เป็นวันแต่งงานของลูก พ่อแค่อยากมาดูลูกหน่อย
ไม่ต้องมาสนใจฉันหรอก ตอนเนี้ย ฉันมีความสุขดี ส่วนคุณน่ะกลับไปได้แล้ว และอย่ามาหาฉันอีก
นี่เป็นของขวัญวันแต่งงานของลูก อย่าให้คนอื่นดูถูกได้
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน เราตัดขาดความเป็นพ่อลูกกันไปแล้ว ส่วนไอ้เงินเนี้ย คุณเก็บไว้ใช้เองเถอะ ที่รัก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คุณฟังฉันอธิบายก่อนสิ
ชบา ในเมื่อคุณตกลงที่จะแต่งงานกับผมแล้วอ่ะ ผมขอให้คุณเชื่อใจในตัวผมได้ไหม ผมยอมรับทุกอย่างในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ได้ และผมก็สามารถยอมรับพ่อของคุณได้ เมื่อก่อนผมก็เห็นคุณกตัญญูกับพ่อกับแม่ของผม แต่ดูสิ่งที่คุณทำกับพ่อแม่คุณสิหรือว่าที่ผ่านมาคุณหลอกผมมาตลอดเลยชบา
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะที่รัก ฉันไม่เคยคิดจะหลอกลวงคุณเลย
นี่คุณยังไม่สารภาพอีกเหรอ พ่อผู้ให้ชีวิตคุณ คนที่เลี้ยงดูคุณให้คุณทุกอย่าง จะดูสิ่งที่คุณตอบแทนบุญคุณเขาสิ คุณตอบแทนบุญคุณเขาแบบนี้เหรอ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะที่รัก
ในเมื่อวันนี้คุณไม่ทำหน้าที่ของลูกงั้นเดี๋ยวผมทำเอง
พ่อครับ
พ่อครับ เข้าไปในงานเถอะนะครับ เมื่อกี้ชบาเขาก็แค่มีอารมณ์น้อยใจนิดหน่อยอะครับ ไม่มีอะไรหรอก
คุณเรียกผมว่าไงนะ
พ่อครับ ผมแต่งงานกับชบา คุณลุงเป็นพ่อ จะไม่มาร่วมงานได้ยังไงครับ
ชบาคงไม่สบายใจถ้าเห็นหน้าพ่อ พ่อไม่เข้าไปดีกว่า อีกอย่าง พ่อล้ม เจ็บขาเดินไม่สะดวก
ไม่เป็นไรครับพ่อ พ่อมีผมอยู่ทั้งคน ต่อจากเนี้ย ผมจะดูแลพ่อทั้งชีวิตเองนะครับ งั้นเดี๋ยวพ่อขี่หลังผมเข้าไปนะครับ
เสื้อผ้าพ่อ
ไม่เป็นไรครับพ่อ มาครับ แต่งตัวก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีเงิน ทำไมถึงใส่นาฬิกาแพงขนาดนี้ อีกอย่าง รองเท้าเขาก็ดูสะอาดสะอ้าน มือทั้งสองข้าง ก็ไม่เหมือนคนทำงานแรงงาน ผมว่าต้องใช่อย่างที่ผมคิดแน่ๆ พ่อ
พ่อ
อย่าโกรธพ่อเลยนะ พ่อจะไปเดี๋ยวนี้ละ
พ่อทำแบบนี้ทำไมอ่ะ พ่อต้องการอะไรอ่ะ พ่อไม่เคยรักหนู พ่อรักแต่งานของพ่อ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ พ่อไม่เคยเป็นห่วงหนูเลย ลูกสาวคนเนี้ยมันไม่เคยอยู่ในสายตาพ่อเลย ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีหนูอ่ะ มันก็ไม่มีค่าอะไร ในเมื่อเงินมันสำคัญกับพ่อที่สุดอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นลูก
ชบา พ่อครับ วันนี้ที่พ่อแต่งตัวมาแบบนี้ พ่อคิดที่จะมาลองใจผมใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าพ่อจะมีเงินเยอะขนาดไหน แต่นั่นมันก็เป็นเงินของพ่อครับ แต่ถ้าหากพ่อจะมีเงินหรือไม่มีเงิน ยังไงพ่อก็เป็นพ่อของผมนะครับ
วันนี้เป็นวันแต่งงานของลูก คนเป็นพ่อก็ยังวางใจไม่ได้ พ่อก็เลย
ผมดูออกครับพ่อ ว่าพ่อเป็นห่วงชบามาก ชบา พ่อรักคุณมากนะ พ่อเขาไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอก เรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ ช่างมันเถอะนะ ปัจจุบันสำคัญที่สุด ในเมื่อตอนนี้ พ่อของคุณ ก็คงรู้สึกไม่ดี ที่ทำผิดกับคุณ ให้อภัยเขาเถอะนะ
พ่อผิดไปแล้ว พริบตาเดียวลูกก็โตเป็นสาว ทั้งชีวิตนี้พ่อไม่รู้จะเอาอะไรมาชดเชย กับความผิดที่พ่อได้ทำกับลูก พ่อไม่อยากให้ลูกต้องเสียใจอีก พ่อหวังว่าจะมีคนมาปกป้องลูกแทนพ่อได้
วันนี้เป็นวันแต่งงานของลูกสาว ก็คงเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตสำหรับคนเป็นพ่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นพ่อ ที่ไปส่งลูกสาวให้ไปหาคนที่เขารัก